สวัสดีค่ะ พบกับ KRZone กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Wonderful Nightmare หนังในปี สองพันสิบห้า หนังดีๆมีครบรส สุขเศร้าเหงารักที่ให้แง่คิดในการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดี เรื่องราวของสาวมั่นสวยโสดไม่เคยสนใจผู้ชาย มุ่งแต่จะทำงานอย่างเดียว จนคืนหนึ่ง ชีวิตเธอต้องพลิกผัน เมื่อได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา เธอกลับกลายเป็นคุณแม่ลูกสอง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเธอบ้าง และเรื่องราวจะจบลงยังไง เราไปชมการสปอยหนังเรื่องนี้กันต่อเลยค่ะ ในความทรงจำของนางเอก เธอจำพ่อไม่ได้เลย จำได้แค่ว่าเขาเป็นทหารเรือ และเคยลูบหัวเธอด้วยความรักและความเอ็นดู แล้วพ่อก็ตายจากเธอไป หลังจากนั้นไม่นานแม่ก็ตายตามไปอีกคน เธออยู่ด้วยตัวเองจนเติบโตมาเป็นทนายสาว ที่ว่าความไม่เคยแพ้ใคร ไม่ว่าลูกความของเธอจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิด และเธอก็ทำคดีของลูกชายท่านประธานปาร์คในข้อหาข่มขืนเด็กสาว เธอมาอย่างมั่นใจ พร้อมทั้งพูดจาเกลี้ยกล่อมเด็กสาวคู่กรณีมาให้เอาเรื่อง โดยให้เหตุผลว่าต่อให้เขาต้องรับโทษ แต่เดี๋ยวผู้คนก็ลืม แถมยังมีอนาคตที่สดใสรอเขาอยู่ แต่ในทางกลับกัน ถ้าข่าวนี้แพร่ออกไป เธอจะเป็นฝ่ายเสียหาย และจะอยู่ในสังคมนี้ต่อไปได้ยังไง และนี่ก็เป็นการสมยอมแน่นอนว่าแม่ของเด็กสาวไม่ยอม ยังถามกลับไปว่า เพราะเธอไม่เคยมีลูกสาวหรือครอบครัวใช่ไหม เลยไม่รู้ว่าฉันรู้สึกยังไง จนสุดท้ายแล้วเด็กสาวก็ยอมตกลง รับเงินจำนวนมากเพื่อแลกกับการยอมความแล้วปล่อยให้เรื่องราวจบไป จากนั้นรุ่นพี่ทนายก็แปลกใจว่าทำไมเธอรับทำคดีแบบนี้ และดูจากสีหน้าของเธอแล้วนี่คือสิ่งที่ต้องการจริงๆหรอ เธอไม่สนใจจากนั้นเธอก็ไปพบกับท่านประธานปาร์คแห่งบริษัท เอช เค เขาขอบคุณเธอที่ช่วยคดีลูกชาย และเธอก็ขอบคุณเขาที่ช่วยผลักดันให้เธอได้ย้ายไปสาขาอเมริกา และเขาก็บอกว่าเขาหยุดสร้างคอมเพล็กซ์แห่งใหม่มาหลายปีแล้ว เพราะติดปัญหาเลยอยากให้เธอไปช่วยเคลียร์ทางให้ และมอบรถและบัตรเครดิต วี ไอ พี เป็นสินน้ำใจ วันต่อมาเธอขับรถ บี เอ็ม สุดหรูไปเยี่ยมแม่ที่หลุมศพพร้อมกับบอกว่าตอนนี้เธอทำความฝันของเธอให้เป็นจริงแล้ว เธอกำลังจะย้ายไปอยู่อเมริกา แล้วเธอก็กลับไป ระหว่างที่ขับรถ เธอหยิบของในกระเป๋า มีรถบรรทุกสวนทางมา เธอหักหลบจนเสียหลัก แล้วก็มาเจอกับแมวกลางทาง เธอหักหลบอีกรอบหนึ่ง จนรถไปชนกับแบรีเออร์ข้างทาง เธอรู้สึกตัวมาอีกที เธอก็อยู่ในที่แปลกๆ และมีเสียงเรียกคิวดังขึ้น ซึ่งเธอก็ถือบัตรคิวอยู่ จึงลุกไปถามที่เคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่เช็คชื่อและวันเดือนปีเกิด ก่อนจะทำสีหน้าตกใจ แล้วแอบไปหาหัวหน้า แล้วบอกว่าเราเรียกวิญญาณมาผิดคน จริงๆแล้วต้องเอาวิญญาณของเมียพระเอกมา ตอนนี้เมียพระเอกยังไม่ตาย ผอ.เลยตกใจดุด่าลูกน้องที่ทำผิดพลาด เขาเลยเรียกนางเอกเข้ามาแล้วก็บอกว่าที่นี่คือศูนย์บริการหลังความตาย เธอร้องไห้ตกใจที่ตัวเองตายไปแล้ว เธอก็สงสัยว่าตัวเองจะตายง่ายๆได้ยังไง หัวหน้าเลยบอกความจริงทั้งหมด แล้วก็บอกว่ามีหนทางให้เธอกลับไป เธอจึงร้องขอให้รีบส่งเธอกลับไปเร็วๆ หัวหน้าบอกว่าส่งกลับไปทันทีไม่ได้หรอก เธอต้องไปใช้ชีวิตเป็นสาวคนหนึ่งก่อน โดยจะส่งวิญญาณของเธอไปอยู่ในร่างของเมียพระเอก เป็นเวลาหนึ่งเดือน และคุณแค่ใช้ชีวิตให้เหมือนเจ้าของร่างเดิม ห้ามเปลี่ยนแปลงอะไรเด็ดขาด และจะได้กลับเข้าร่างเดิมของตัวเอง เธอก็ยอมตกลง แล้วให้เธอไปแตะมือบนหน้าจอเพื่อวาร์ปไปยังร่างใหม่ แต่เธอก็ต้องตกใจกับสภาพของตัวเองที่แก่เป็นยายเพิง แล้วยังมีผู้ชายสุดหล่ออยู่กับเธอด้วย เธอรีบแต่งตัวออกไปนอกห้อง แต่ก็ต้องเจอกับลูกอีกสองคน เธอตกใจจนทำอะไรไม่ถูก แต่เธอก็ยอมทำหน้าที่แม่ไปส่งลูกชายขึ้นรถโรงเรียน ระหว่างนั้นก็มีบรรดาแม่ๆของเด็กๆ วิ่งเข้ามาทักทาย และคะยั้นคะยอให้เธอไปร่วมกิจกรรม แต่เธอก็ไม่รู้จักใครเลย และทำอะไรไม่ค่อยถูก หลังจากนั้นเธอก็กลับบ้าน หัวหน้าก็แวบมาหาเธอ เพื่อเตือนว่าอย่าทำตัวผิดปกติเด็ดขาด เธอก็บอกว่าเธอยอมรับสภาพตัวเองแบบนี้ไม่ได้เลยจริงๆ หัวหน้าก็เตือนว่าแค่จำไว้ว่าเธอต้องอดทน ถ้ายังอยากจะกลับไปสู่ร่างเดิม จากนั้นก็รีบไปรับลูกชายกลับบ้าน และไปทำสเต็กของโปรดของตัวเองเป็นมื้อเย็น สามีชอบอาหารเย็นมากๆ แต่เขาก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมวันนี้เมียแปลกๆไป เพราะปกติจะได้กินแต่กับข้าวธรรมดาราคาถูกๆ จนเมียเอ่ยขึ้นมาว่า ฉันดูแลพวกเธอมาเยอะมากพอแล้ว ฉันขอลาพักผ่อนบ้าง และจะกลับไปหาพ่อแม่สักพัก สามีก็งงว่าเธอจะไปหาพ่อแม่ได้ยังไง ในเมื่อพ่อแม่ของเธอตายไปหมดแล้ว เธอก็อึ้งไปสักพัก จนก่อนนอนเธออยากจะขอคุยกับเขา สามีก็เลยบอกว่าคุณลาพักผ่อนไม่ได้นะ เพราะอาทิตย์หน้าต้องไปงานเลี้ยงที่บริษัทด้วยกัน แล้วเขาก็ถอดกางเกงกะว่าจะกุ๊กกิ๊กกับเมียสักหน่อย เธอก็ร้องโวยวายแล้วยังจับเขากดลงกับที่นอน แล้วหอบหมอนกับผ้าห่มไปนอนที่โซฟา สามีเธอก็งงๆ ในวันต่อมานางเอกก็ไปเม้าท์มอยกับพวกแม่บ้าน แล้วแม่บ้านคนหนึ่งก็บอกให้เธอเซ็นเอกสาร เธอเปิดอ่านดูก็เห็นว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับบริษัท เอช เค ทำให้เธอนึกถึงท่านประธานปาร์คที่สั่งให้เธอเคลียร์ความเรียบร้อย เพื่อพร้อมที่จะเปิดคอมเพล็กซ์แห่งใหม่ จากนั้นเธอก็รีบกลับไปที่คอนโด เอาเอกสารและบัตรเครดิต จากนั้นเธอก็ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าของดีมีราคาแพงๆ หลังจากสามีกลับมาจากทำงานก็ไปเจอเสื้อผ้าราคาแพงของเธอ เขาถามว่านี่มันคืออะไร เธอเอาเงินของเราไปซื้อของแบบนี้ได้ยังไง จากนั้นก็มีตำรวจมาที่บ้าน จับเมียเขาข้อหาขโมยบัตรเครดิตของนางเอกที่นอนป่วยโคม่าไปใช้ พระเอกก็ปกป้องเมียแล้วก็บอกว่า เขาเคยเรียนโรงเรียนกฎหมายเดียวกันกับเจ้าของบัตร และยังมีเอกสารยืนยันว่าเขาเรียนที่เดียวกัน พระเอกก็บอกว่าเจ้าของบัตรรู้ว่าเรากำลังมีปัญหาทางด้านการเงิน ก็เลยส่งบัตรมาให้ใช้ ตำรวจจึงยอมปล่อยตัว พอออกจากโรงพัก เขาตำหนิเธอว่าทำแบบนี้ได้ยังไง เธอมีผู้ชายคนอื่นใช่ไหม เธอก็ถามสามีว่าเห็นเธอเป็นคนยังไง พระเอกก็เลยบอกว่าช่างมันเถอะ แล้วก็บอกว่าเชื่อใจเธอ จากนั้นก็ลูบหัวเธอด้วยความรัก เธอกลับรู้สึกถึงความอบอุ่น เหมือนที่พ่อเคยทำกับเธอ แต่เธอก็ต้องตกใจเมื่อหัวหน้ามาปรากฏตัวต่อหน้าเธอ เขาบอกว่าเธอมาอยู่นี่ได้แค่สองวัน ก็สร้างเรื่องไว้เยอะเลย ช่วยทำดีกับสามีเธอหน่อย แล้วอย่าลืมว่าบนสวรรค์ยังมีคนอีกหลายคนที่รอทำหน้าที่นี้แทนเธออยู่ ในวันต่อมาเธอไปแอบฟังเพื่อนบ้านที่คุยเรื่องการพัฒนาที่ดินของบริษัท เอช เค เธอก็กลับมาบ้านแล้วก็คิดที่จะขัดขวางไม่ให้มีโครงการนี้เกิดขึ้น พอสามีกลับมาถึงบ้านก็ชวนเธอไปงานเลี้ยงที่ทำงานในวันพรุ่งนี้ ตอนแรกเธอกะว่าจะไม่ไป แต่ก็นึกถึงคำพูดของหัวหน้าที่สั่งให้เธอทำดีกับสามีบ้าง เธอเลยยอมตกลงไป ในวันรุ่งขึ้น เธอมางานพร้อมกับการแต่งตัวสวยๆ พระเอกเห็นเมียแต่งตัวสวยก็ยิ้มกรุ้มกริ่ม พอเจอกับท่านประธาน ท่านก็ชมว่าพระเอกทำงานได้ดีมาก แต่ว่าทำไมไม่มีโปรเจกต์ใหม่ๆ พระเอกจึงเสนอว่าเราควรจะทำ barrier กั้นเสียงรอบๆชุมชน แต่หัวหน้าของเขาเข้ามาขัดจังหวะ แล้วก็บอกว่ามีโปรเจกต์ sidewalk ที่ด่วนกว่า แล้วรีบชวนท่านประธานไปจากตรงนั้น ระหว่างกินอาหาร นางเอกก็ถามกับท่านประธานว่าทำไมเราทำแต่ sidewalk ส่วนเธอไม่ได้เข้าข้างสามีตัวเอง ทำไมไม่ทำ barrier กั้นเสียงให้คนในชุมชนบ้าง เพราะประชาชนต้องได้รับความเป็นอยู่ที่ดีไม่ใช่หรอ ซึ่งตามกฎหมายแล้ว เธอก็หยุดไป เพราะเธอลืมไปว่าเธอเป็นแม่บ้านธรรมดาที่ไม่มีความรู้ด้านกฎหมาย เธอเลยพูดใหม่ว่าตามที่เราเรียนมาตั้งแต่ประถม ท่านประธานหัวเราะแล้วหันไปถามหัวหน้าว่าแผนการทำ barrier ของเราจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ เขาก็บอกว่าอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า นางเอกถึงกับน้ำพุ่งจากปาก แล้วท่านประธานก็สั่งว่าให้เอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมในวันพรุ่งนี้เลย สามีพานางเอกออกมาจากงานแล้วตำหนิว่าทำอะไรลงไป จากนั้นหัวหน้าก็ตามมาด่าเมียพระเอก เขาโกรธมากที่กล้ามาด่าเมียสุดที่รักได้ยังไง เขาเลยเสยคางหัวหน้าไปทีหนึ่ง จากนั้นพระเอกก็พาเมียไปดื่มโซจู และเธอก็ถามว่าเขาเลิกเรียนกฎหมายทำไม พระเอกก็งงว่าถามอะไรแปลกๆ ก็บอกว่าก็เพราะผมรักคุณไง รักคุณและลูกมาก ผมยังจำวันที่ลูกเราเกิดวันแรกได้อยู่เลย ผมอยากเติมเต็มให้ครอบครัว มันทำให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นจากผู้ชายคนนี้ วันต่อมาลูกสาวไปพับถุงกระดาษตามที่นางเอกเคยสอนให้ทำงานแลกกับเงิน แล้วลูกสาวก็บอกว่าวันนี้จะกลับค่ำหน่อยนะ ซึ่งในวันนี้นางเอกอยู่กับครอบครัวนี้มาแล้วถึงสองอาทิตย์ และในเวลานั้นลูกสาวของเธอก็ไปบ้านแฟนหนุ่ม และเธอก็โชคร้าย โดนแฟนหนุ่มพาเพื่อนๆมารุมทำร้ายเธอ เธอกลับมาบ้านปิดประตูเสียงดัง นางเอกรีบเข้าไปดูลูก เห็นรอยฟกช้ำดำเขียว เธอรู้แล้วว่าต้องโดนแฟนทำร้ายมาแน่นอน นางเอกพยายามดูแลลูกสาว จนเธอยอมบอกว่าเธอกัดเขาและวิ่งหนีออกมาได้ วันต่อมาเด็กหนุ่มเป็นลูกคนมีตังจ้างทนายมาเจรจากะว่าจะเอาเงินฟาดหัว มันทำให้เธอนึกถึงคดีที่เธอเคยทำและเคยพูดกับเหยื่อ เธออึ้งไปแล้วก็ออกมาทำใจสักพัก เธอตัวสั่นร้องไห้ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดกับตัวเอง ลูกสาวเข้ามาหาเธอแล้วก็บอกว่า หนูโอเค บ้านเราไม่มีเงิน คงไม่มีทางสู้เขาได้ เรารับเงินแล้วก็รีบกลับบ้านกันเถอะ นางเอกก็บอกว่า ใครบอกว่าไม่มีเงินแล้วเราจะสู้เขาไม่ได้ จากนั้นทนายก็บอกว่าเด็กหนุ่มคนนี้แค่ไปต่างประเทศ สองสาม ปี พอกลับมาก็มีชีวิตเหมือนเดิม แต่ถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกไป ลูกสาวของคุณจะเสียหาย จะว่ากันจริงๆแล้ว นี่ก็เป็นการสมยอมของทั้งสองฝ่ายมากกว่า นางเอกเหลือไปเห็นมือเด็กหนุ่มที่มีรอยลูกสาวของเธอกัดไว้ เธอมั่นใจแล้วว่าลูกสาวของเธอไม่สมยอมแน่นอน เธอเลยบอกไปว่าเธอจะทำตามกฎหมาย ลูกชายของคุณจะไปต่างประเทศก็เชิญ ไปเหยียบที่ไหนก็ตาม ที่นั่นก็ต้องรู้เรื่องที่เด็กคนนี้ทำเร็วๆเอาไว้ เธอจะลงโซเชียลมีเดียให้หมด และจะไม่มีใครลืมสิ่งที่แกทำแน่นอน แล้วเธอก็พาลูกสาวกลับบ้าน เด็กหนุ่มไม่พอใจ ลุกขึ้นมาบอกว่านางเด็กคนนี้มันตามฉันมาเอง นางเอกก็หันมาตวาดใส่ว่ากล้าว่าลูกฉันเหรอ เธอจิกหัวและขัดขาให้เขาล้มลง แล้วสั่งให้เขาก้มหัว เพื่อขอโทษลูกสาวเธอ จากนั้นสองแม่ลูกก็ดูรักกันมากขึ้น เช้าวันต่อมาทุกอย่างดูสดใส เธอปรับตัวให้เป็นแม่และเมียที่น่ารัก แล้วหัวหน้าก็โผล่มา เธอตกใจมาก หัวหน้าก็บอกว่าเธอเหลือเวลาเพียงอาทิตย์เดียวเท่านั้น ดูเธอจะเสียใจนะ เธอก็ถามว่าแม่เด็กเป็นอะไรตาย เขาก็บอกว่าเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ เธอถามว่าเด็กๆพวกนี้จะต้องเสียแม่ไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเหรอ หัวหน้าก็บอกว่าถ้าอยากให้พวกเขาเจ็บปวดน้อยที่สุด ช่วงเวลาที่เหลือนี้ก็ให้ความรักพวกเขาไว้เยอะๆเลยนะ จากนั้นเธอก็ไปดื่มโซจูกับสามี เขาบอกว่าเขาถูกย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัด เธอก็รู้สึกผิดที่ทำให้สามีเธอโดนย้าย และลูกๆจะทำยังไง เพราะเธอก็มีเวลาเหลืออีกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น วันต่อมานางเอกไปขอร้องหัวหน้าสามีเธอ แต่เขาก็ไม่สนใจ เธอจึงงัดไม้เด็ดออกมา โทรหาบริษัท เอช เค แล้วถามถึงการติดสินบน หัวหน้าสามีเธอถึงขั้นตาโต แต่แล้วก็ต้องยอมจำนน ส่วนลูกชายของเธอจู่ๆก็เป็นลมล้มไป พ่อแม่รีบไปโรงพยาบาล หมอก็บอกว่าเป็นโรคเกี่ยวกับจอประสาทตา มีผลกระทบกับการมองเห็น มันจะเสื่อมลงเรื่อยๆ ซึ่งเกิดจากพันธุกรรม ซึ่งเธอก็นึกขึ้นได้ว่า เมื่อตอนเด็กๆ เธอก็เคยเป็นโรคเกี่ยวกับตา ต้องผ่าตัดหลายครั้งกว่าจะหาย และแม่ของเธอก็ต้องมีหนี้สินมากมาย แต่เธอกลับลบความทรงจำเหล่านี้ไป ทำไมเธอไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย เธอถามกับหัวหน้าว่า ทำไมมันไม่ยุติธรรมเลย เธอเป็นแค่แม่ตัวปลอม แล้วลูกคนอื่นจะได้รับพันธุกรรมจากเธอได้ยังไง หัวหน้าก็บอกว่า เธอก็คือแม่ของเขา เธอยิ่งไม่เข้าใจ เธอก็เลยบอกว่า แม่เขาก็คือคนที่ตายไปแล้วเมื่อสามอาทิตย์ก่อนไม่ใช่หรอ แต่เธอก็ไม่ได้รับคำตอบ จากนั้นสามีก็มาตามหาเธอ มาปลอบใจแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวลูกผ่าตัดเสร็จ อาการก็ดีขึ้น ในคืนนั้น เธอนอนเฝ้าลูกชายทั้งคืน แถมยังเล่าให้ฟังว่า เธอเกลียดแม่ เพราะแม่มัวแต่คิดถึงแต่พ่อที่ตายไป เธอเลยเอาเสื้อผ้าและรูปของพ่อมาเผาทิ้งจนหมด และแล้ววันสุดท้ายก็มาถึง เธอรอลูกผ่าตัดอยู่ที่หน้าห้อง หัวหน้ามารอรับเธอ และพาเธอไปที่รถ เธอขอร้องว่าอย่างน้อยก็ขอให้เธอได้เห็นลูกฟื้นขึ้นมาก่อน หัวหน้าบอกว่าตอนนี้เธอหมดเวลาลงแล้ว เธอบอกว่าเธอไม่อยากไป เธออยากอยู่เป็นแม่ของลูกๆ หัวหน้าบอกว่าถ้าเธอไม่ไปจะเกิดผลร้ายตามมาอย่างที่ไม่คาดคิด และบอกอีกว่าถ้าเธอจากไปลูกชายของเธอก็จะหายป่วย เธอจึงขอไปลาลูกแล้ววิ่งหนีออกไป หัวหน้าใช้พลังดึงเธอเอาไว้กลางถนน และบังคับให้รถบรรทุกพุ่งมาที่เธอ และหยุดมันไว้ต่อหน้าเธอ เธอก็ตกใจมาก แต่หัวหน้าก็ใจอ่อน บอกว่ามีเวลาไม่มาก ให้เธอรีบวิ่งไปหาลูก เธอไปกอดลาลูกสาว และไปบอกลาลูกชาย และสามีเห็นเธออ่อนล้าเลยให้ไปหาอะไรกินก่อน แต่เธอกลับสั่งสามีให้ดูแลลูกให้ดีๆ เขาก็เลยงงแล้วถามว่าให้ดูแลตอนที่เธอไปหาอะไรกินเนี่ยนะ แต่เขาก็รับปากกับเธอ เธอค่อยๆปล่อยมือเขา แล้วเดินร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วเธอก็จากไป แล้วว้ามาที่ร่างเดิม เธอลุกออกจากเตียงทันทีเพื่อไปหาลูกชายที่โรงพยาบาล แต่ก็ไม่เจอ เธอกลับไปหาที่บ้าน แต่ก็เจอใครก็ไม่รู้ จนเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน ตอนนี้เธอกลับกลายเป็นคนใหม่ และเอาข้อมูลการทุจริตฉ้อฉลของบริษัท เอช เค ให้ทนายรุ่นพี่จัดการ ระหว่างที่เธอเตรียมเก็บของที่จะย้ายไปจากที่นี่ เธอก็เจออัลบั้มรูป เธอเปิดดูแต่ละรูปแต่ละรูป จนเจอรูปแม่ของเธอที่พับครึ่งเอาไว้ เธอกางมันออกดู ก็เจอกับใบหน้าของพ่อ และเขาก็คือหัวหน้า มันทำให้เธอร้องไห้เจ็บปวดหัวใจ ข้างหลังรูปเขียนไว้ว่า ฉันรักเธอมากกว่าสิ่งไหนๆ แล้วเธอก็ร้องไห้เรียกหาพ่อ แล้วถามว่า พ่อกำลังมองหนูอยู่ใช่ไหม หนูคิดถึงพ่อที่สุดเลย แล้วเธอก็เอารูปครอบครัวไปไว้ที่หลุมศพแม่ จากนั้นเธอก็กำลังขึ้นเครื่องบินไป แต่แล้วเธอก็ได้พบกับสามพ่อลูก ซึ่งเธอก็ดีใจมาก แต่ทั้งหมดไม่มีใครจำเธอได้เลย และในขณะที่เธอนั่งข้างพระเอก เธอถามกับพระเอกว่าจะไปนิวซีแลนด์ทำไมหรอ แต่ลูกชายกลับบอกว่าแม่เพิ่งจะขึ้นสวรรค์ไป เธอก็แสดงความเสียใจ และเธอก็ยิ้มกรุ้มกิ่ม และคิดว่ายังไงเดี๋ยวก็คงได้เป็นครอบครัวเดียวกันแน่ๆ สรุปนะคะ นางเอกเป็นทนายความที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จ และก็มีภาพจำในชีวิตครอบครัวที่ไม่ดีนัก จนวันหนึ่ง โชคชะตาทำให้เธอเกิดอุบัติเหตุจนอาการโคม่า แต่เธอก็ยังไม่ถึงเวลาตาย วิญญาณเลยถูกส่งกลับมาแต่ต้องไปอยู่ในร่างของเมียพระเอกก่อน จนทำให้เธอได้สัมผัสกับความรักและความผูกพันในครอบครัว ทำให้ทัศนคติในชีวิตของเธอเปลี่ยนไป และเธอก็เพิ่งรู้ว่าพ่อของเธอที่ตายไปกลายเป็นหัวหน้ายมทูต เธอเลยคิดว่าพ่อของเธอคงคอยมองเธอจากข้างบนอยู่ตลอดเวลา และทำให้เธอได้พบกับความสุขที่แท้จริงในชีวิต สุดท้ายเธอก็ได้พบกับพระเอกและลูกๆอีกครั้ง และเธอก็น่าจะได้สานสัมพันธ์กันต่อไปหลังจากนั้น ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Wonderful Nightmare สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ